บายดีพี่น้อง
กับหลวงพ่อที่มาสร้างอีกเนาะคือเพิ่นเนาะ
ตอนนี้ติงน้องก็อยู่พระธาตุเกศแก้วเนาะพี่น้องเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมาขอพรนำเพิ่นหลายเนาะพี่น้อง
เพิ่นเว้าว่า ว่าเห็นว่าทางเขียน
ขอหยังก็ได้สมดังใจเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างแล้วเพิ่น เพิ่นไปเอา
หลายคนก็มาบะมาขอ
นาแดนฮั่นตะเกียนนี้ครับ
นี่สาวจ้อยเพิ่นก็แต่งขันห้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็แต่งขันห้าที่เรียบร้อยแล้ว จังไงเพิ่นก็ขึ้นไปขอพรเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แสดงว่าอันนี้คือเส้นคนที่สาม
สามเส้น
สามเส้นสี่เส้นเลย ผมถามแม่ก็เกิดมาก็เห็นอยู่ในนี้
ก็ตามคันสิเว้าแล้วก็เป็นบ้านลับแลอีกบ้านหนึ่งแหละ
กัน เข้ามาเห็นหน้าละไฟออกทันละท่านไฟออกบ่ทันขึ้นทอด
ตาย
ต้องได้ท่าเดียว เวลาออก
ถ้าให้เจ้าอัน
ถ้าแล้วเม็ดคือเจ้าผู้นั้นออกพร้อมเดียว
หมอเจ้าจำนี่แล่น
ตอนนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เล่าเนาะพี่น้อง เล่าเรื่องราวพระธาตุเกศแก้ว
วางที่ผู้ละบดวน
มีจะเพิ่นเอาหยังในก่อนมาเฮ็ดอีพ่อยังชื่ออยู่บ่ ว่าเพิ่นเอาธาตุหยังเนี่ยมาเฮ็ด อ่าเฉพาะนี่น่าน่าจะบ่มีซีเมนต์แน่นอน
บ่มีสิเห็น
บ่มี มีแต่น้ำยางบงน้ำมะขามน้ำหนัง
น้อย
น้ำอ้อยเป็นยวกเข้ากัน
เพิ่นว่าว่าคือว่ามีมีอยู่เจ็ดธาตุว่ะ
ปูน ปูนคุ้ม ปูนเฮาคุ้มเขาเพียมากนี่ปูน
ปูน
อืมธาตุหินปูน
อืมถ้าทำปูน
ซีเมนต์บ่มีปนจัก
แต่ว่า
เพราะอันนี้แหละนี่หากเอาปนนี่ซีเมนต์
คราวนั้นเป็น ทำไมโบราณเพิ่นว่า
อันนี้นี่ตามหลังที่อันพนักเพิ่นนี่
เป็นไทย
เออเห็ดตามหลังเปิด
โอ้หักเห็น
อ๋อพนักพนัก
เปิดพร้อมเดียว
เออพนักนี่เฮ็ดตามหลัง
มันมันเจือนทะนึได้
มันเจือนแล้ว
มันเจือน
อืม
เอาซีเมนต์มาเห็ด
มุ่นวายหมดเลยปางเชือกปางมันคนมันลำไรแด่
โอ้ก็บ่ติแล้วเนาะ
หลายปี
จังนั้นก็เจือน
เอาพี่น้องก็เบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวเบิ่งไอ้กวดมันก่อนดูว่าความถูกต้องมันเป็นจังไดโอ้เลขขี้เข็บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สองสองศูนย์เอาวันจันทร์มื้ออื่นนี่ จัดเด้อเลขขี้เข็บออกอีกแหละ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นเว้า ถ้าออกแล้ว
อืม
ถ้าออกแล้วจะ อย่าหัวโอ้ยบอกเลขอีกแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวขึ้นไปเลยล่ะ ขึ้นไปเลยครับ
แล้วบอก
ไปพี่น้องเดี๋ยว
แล้วเลยเด้อ
สาวจ้อยเพิ่นจะขึ้นไปปะเนาะขอพรเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้แต่งขันห้าแล้วแล้ว
ขอให้ ขอให้สมหวังเด้อทุกประการ ที่ระนึกถึกมาอ่าที่ระนึก หมายไว้ในจิตใจเนาะก็เราเลยครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความ เอ่อเชื่อแล้วก็ศรัทธาองค์พระธาตุเกศแก้วเนาะบ่ว่าจะมาจะได้จะใดก็ต้องได้แวะมาเนาะพี่น้อง ต้องได้แวะ มากราบมาไหว้เพิ่นมาขอพรเพิ่นพี่น้อง
ขอลูกเพจว่าสาวจ้อย
ขอให้ได้แฝดชาย
<laughs> ให้ดูลูกเพจก่อนนะสาวจ้อยนะ อ่ะตอนนี้สาวจ้อยก็เพิ่นก็สิได้ขึ้นไป
แฝดชายหญิงกับกระเทยเด้อ สามเลย
<laughs>
ให้ครบเลย
ติงน้องแหละขึ้นบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าติงน้องไว้ถือศีลมา <laughs> มีแต่ขอเอาอยู่นอกกันแหละเฮา ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นไปแล้วพี่น้อง มีแต่ถ่ายเอาเบื้องหลังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ติงน้องสาวบ่สามารถขึ้นเทิงนั้นขึ้นไปหันได้เนาะพี่น้อง เพิ่นให้นุ่งสิ้นเพราะว่าติงน้องไปเอา ผ้าถุงมา พี่น้องเพิ่นก็ได้นึกถึงขอพรแล้วเนาะพี่น้อง
ได้มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไล
สาวจ่อยบ่ต้องก็ขอพรแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไผได้ไป
เพิ่นก็ขอพรสำเร็จแล้ว
เป็นตาสะออน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนค่าหนึ่ง
ตอนนี้ก็ไอ้เต็งคำกับเคยนาดีเพิ่นก็ขึ้นไปขอพรต่อเนาะพี่น้องเนาะหลังจากสาวจ่อยลงมา
มันแสนอ่อนสอน สาวนาฮีใจอายสะท้อน
น้องล่าเคยมาแล้วน้องล่านี่นะ
ลงอ่อน ลงหักฝากใจ
เคยมาเทื่อนึง อย่างติงน้องละครั้งแรกพี่น้องจักหน่อยติงน้องก็สิไป
อายขอได้ บ่
คุกเข่าขอพรเพิ่นทั้งขึ้นแล้วติงน้องไปถือศีลมา
นวลละออหากได้บ่นาง
เตะ
ถ้าหากสาวใดยังว่า
ให้ยืมว่าสาวจ้อย เอา
สวยเปิดทาง
ทำบ่ได้นุ่งชงมาโผเอ้ย
ในเด้อนา
นุ่ง <laughs> แล้วนุ่งชิ้นแล้วขึ้นได้นะ
ม น ถึงอายหากแท้
เออ แล้วสิยืมชิ้นสาวจ้อยพี่น้องเดี๋ยวออกไปน้ำสาวจ้อยก่อน
แต่แท้ ยังว่าอายจน
เพิ่นก็ขอพรแล้วติ๊งน้องก็
ขอฝาก
ได้ไปยืมชิ้นสาวจ้อยต่อนะพี่น้องนะ
ได้ บ่จากคน
นี่ก็ไอ้เต็งคำกับเคยนาดี
นวลน้องหน้ามนสาวบ้านเจด
พระธาตุกันใหญ่สูงเด้อพี่น้อง
ี
ชมชื่อพระธาตุเกศแก้วก็มีแก้วอ้อมอ้อมอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สาวนาฮี งามดีเสียงหวาน
ไปเดี๋ยวติ๊งน้องไป เอาสิ้นน้ำสาวจ้อยกันเด้อพี่น้องเด้อ
นอ ได้ฟัง
พี่น้อง
หัวใจเลื่อนลอย
หลังจากติ๊งน้องได้สิ้น กับสาวจ้อยละ
หลงคอยห่วงหา
เดี๋ยวติ๊งน้องจะขึ้นไปขอพรนะพี่น้องเนาะ
แต่นา ขอฝากหากไว้ ในหัวใจของน้องแอวบาง ถ้าหากสาวใดยังว่าง
เดี๋ยวไอ้เต็งคำกับเคยนาดีเพิ่นก็ขอพรแล้วแล้วติ๊งน้องก็จะได้ขึ้นต่อเนาะพี่น้อง่
สวยเปิดทางให้อายได้บ โอ้นวลละออ หวังสร้างก่อ
ไปติ๊งน้องขึ้นขอพรกันเด้อ
กับความหักเฮา
อ่าตอนนี้ติ๊งน้องก็ขอพรแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อยากมา อยู่เคียงน้องเจ้า หวังมาเข้า
ติ๊งน้องก็ขอพรนะเพื่อนเรียบร้อยแล้วติ๊งน้องก็ออกมาเอาคลิปนี้ก็แค่เฒ่าผู้แก่ก็มา
ห่มให้ไทยนา อยากมา ดำนาแซงและทางนาปี ขอเพียงแต่น้องคนดี ป่านี้ สงสารอายแน่
น้องล่าก็คือสิเมื่อยแฮงเพิ่นเมาแดดเนาะพี่น้อง เออลืมแล้วไป <laughs> เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน น้องตอนนี้ก็ สิได้เตรียมออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุกน้องล่า สู้ๆ
ปารถจักรเลย
เดี๋ยวเราสิออกไปหาคนดังเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่บอกว่าไผ คนคนดังคนนั้นก็คือ นักร้องเนาะพี่น้องแต่บ่บอกชื่อ <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องติดตาม
โอ้สาวนาด
อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงหวานอินอ่อน ได้ฟัง
อี พี นี้ อีพีหน้าจะได้เจอว่านักร้อง
หัวใจเลื่อนลอย
ท่านนั้นจะเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ
หลงคอยห่วงหาแต่นาง ขอฝากหากไว้ ในหัวใจ
กลับกันเด้อพวกเด้อ
ของน้อง
มื้อหน้าจังมาใหม่ อ่าจะดีไม่แห้ง
ถ้า หากสาวใดยังว่าง
อืมให้ลูกให้หลานถึกเลขหกโต เลขหกโตแล้วโอ้ยมา
สวยเปิดทางให้อ้ายได้บ่
นี่เลยวัดนี่ฮะ
โอ้นวลละออ
ปรับปรุงให้ใหม่เลย
วังสางก็
<laughs>
โอ้หกโตเลยนะ
กับความห
เออ
ต้องฟังนั้นแล้วไปท่านมัน
ักเอา
เนาะ
ขอไม่ได้ดอก
อยากมา
สี่ร้อยล้านแปดร้อยล้านแล้วเนาะ
ห้องเจ้า
สี่ร้อยนี่ระดับ
วางมาเข้า
แปดร้อยขึ้นไป
เนาะ
ทางชีโม่สูง
ห่มให้ไทย
อืม
นา
เราจะเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
อยากมาห่วมสร้าง
อืม คิดว่าเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องขอเลขก็
ดำนาแซง และทางหน้าปี
ถูก กลับกันเด้อพ่อเด้อ
ขอเพียงแต่น้องคนดี
กันนกบ่แม่นกันนก
ป่านี้
กันนกไผน่ะเคยน่ะดีอ่ะ
สงสารอา
เด
ย้
ลืมหมวกล่ะฮะ
แน
ลืมมันหมวกกันเนาะ
่
<laughs>
ไปเลยจะติดเช้าเด็ดที่หัวก็แล้ว
เคยน่ะดีก็ลืมหมวกพี่น้อง <laughs> เราจะเลาะอ้อมๆวัดนี้จังไดก็ติงน้องก็สิได้ อำลาคลิปเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
เป็นยัง เป็นทางเงียบมาปีแม่ขาวเพิ่นแล้วสิมาจำวัด อย่าเว้าแฮงได้ เบิ่งได้หาได้เบิ่งได้
นี่นะ ได้กลับกันว่าได้เฮ็ดงานอยู่ เจาะน้ำมัน สองครั้งเลย มาแก้บนเดี๋ยวสิมาบวชอยู่วัดนี้ จัก สิบห้ามื้อ
เออได้ได้ได้มานำแล้วนี่
<laughs> เป็นแม่ซี่แล้วบ่ อันสาวจ้อย
ดีเลย
มาเป็นแม่ซี่เลยอันบ่ต้อมบวชเป็นครูบาล่ะ
บวชแบบบนเนาะ
กันนะอันนี้จับสองของให้แกนะ
อยากแก้บน แก้บนบ่าวต้อม
<laughs>
ขอได้เฮ็ดงานอยู่ แท่นเจาะน้ำมันหรือเรือสะพาย
ขอให้ได้อันนั้นนะ เป็นอะไรสาวจ้อยรู้สึก
รู้สึกแบบสบายใจเนาะเวลาเราย่างเข้ามานี่นะแบบ
ความรู้สึก เนาะอืม
ร่มรื่นแล้วก็ คือว่าความทุกข์ความสับสนในใจหั้นนะคือมันออกไปเลย
อืม คือว่าสบายใจเนาะ
คือว่าพระธาตุนี่บ่แม่นพระธาตุธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แบบ สองร้อยปีแม่นบ่ที่ว่า
สามร้อยปลายปีได้สาวจ้อยเอ้ย
สามร้อยวะ
อืมบ่ธรรมดาได้
บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
เฮาก็ยังมักนาวอยากแตกได้
ก็อันนี้ก็ มื้อนี้ก็สาวจอยมี บุญบุญฮอดจอดถึงพี่น้องแล้วก็โอ้สาธุเด้อพระธาตุนี่ขอให้คำขอของลูกขอให้เป็นจริงด้วยเถิด
แต่น้อยตัวใหญ่เนาะบ่เคยมาหาก็เคยมาเนาะสาวจ้อยจนได้ผัวว่าซั่นซะเนาะ
แม่น คันบ่ได้ผัวคือสิบ่ได้มาบ่
มีบุญวาสนานำผัวแน่
คันบ่รู้จักไอ้เตียงคำก็บ่รู้จักพระธาตุเกศแก้วพี่น้อง
เนาะ แม่นเพราะว่าไอ้เต็งคำเราเป็นคนฮู้คนแรกเนาะสาวจ้อยเนาะ
แม่น
ตอนเจ้าเข้าไปในน่ะสาวจ้อยเป็นอะไรความรู้สึกนะขึ้นไปในธาตุนะ
รู้สึกแบบ แตก
มังนาวเตกเนาะ
แม่น
คำเก่าแก่ได้สามร้อยปีวันไหน
มันมาเตกเลือด
นี่พี่น้อง สามร้อยกว่าปีพี่น้อง สาวจ้อยขึ้นไปแล้วก็มักนาวแตกเนาะพี่น้องเนาะแบบ รู้สึกดี ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะติงน้องขอจบลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจติงน้องหน่อยเด้อ เจอกัน อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย